กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับหนังภาคต่อจากเกมสยองขวัญที่ตัวผมเองแฟนคลับ FNAF แล้วก็หลายๆคนที่ติดตามช่องนี้ รอคอยกันมาอย่างยาวนานครับ กับ Five Nights at Freddy's 2 ภาคนี้มันจะเต็มอิ่ม ได้อรรถรสมากขึ้น fan service มากขึ้น หลอนและน่ากลัวมากขึ้นไหม เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงกันครับ ซึ่งความจริงแล้ว FNAF 2 เนี่ย ก็ได้เข้าฉายไปตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาไปแล้วเนาะ แต่ว่าผมต้องใช้เวลาในการกลั่นกรองสักเล็กน้อยครับ เพื่อให้การรีวิวนี้มันมีทั้งความ bias และก็มีความเป็นกลางให้ได้มากที่สุด ก็คือแบบเป็นกลางแต่ bias อะประมาณนั้น ก็ขอโทษด้วยที่รีวิวช้าไป 2 วันนะครับ และครั้งนี้ผมได้ไปดูที่ Major Cineplex ซึ่งก็ไปดูวันแรกที่เขาฉายเลยนะ คือภาคที่แล้วผมดูที่นี่ ครั้งนี้ก็เลยขอใช้บริการต่อเลยละกัน ซึ่งก็ไม่ทำให้ผิดหวังเช่นเคย ถ้าใครอยากจะดูหนังเรื่องนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะดูที่ไหนเนี่ย ก็สามารถไปใช้บริการได้ที่ Major Cineplex สาขาใกล้บ้านได้เลยนะครับ เอาจริงๆป้าผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันจะอยู่ได้ครบอาทิตย์หรือเปล่า แนะนำว่าให้รีบไปดูนะครับ ช่วงวันหยุดนี้คือไปดูให้ได้เลย ทีนี้ครับก่อนที่ผมจะมารีวิวเนี่ย ผมต้องขอเล่าเรื่องย่อของหนังเรื่องนี้โดยสังเขปก่อนละกันนะครับ โดย Five Nights at Freddy's ภาค 2 นั้น มันจะได้สานต่อจากเรื่องราวของภาคแรก 2 ปีให้หลังครับ หรือถ้าชัดๆก็คือปี 2002 นั่นแหละ ในตอนนั้นถึงแม้ว่าไมค์ชมิดจะสามารถ move on จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภาคแรกได้แล้ว แต่แอบบี้และก็วานิซ่ายังคงจมอยู่กับสถานที่แห่งนั้นอยู่ครับ ซึ่งความรู้สึกที่จมอยู่ในพื้นที่นั้น ก็เป็นได้หลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นการคิดถึงเพื่อน หรือว่าปมในใจเมื่อครั้งอดีต แต่ปัญหาก็คือการจมอยู่กับอดีตนั่นแหละ มันกลับสร้างผลกระทบเป็นห่วงโซ่ และทำให้เรื่องราวหลังจากนั้นมันได้ชิบหายไวป่วงไปหมด ดังที่เห็นในตัวอย่างนั่นเอง แล้วทั้ง 3 คนจะสามารถรอดไปได้ยังไง ก็ขอให้ทุกคนไปรับชมในโรงภาพยนตร์ละกันนะครับ ที่ผมพูดเรื่องย่อได้แค่นี้เนี่ย เพราะว่ามันพูดได้เท่านั้นจริง ๆ คือเมื่อตอนที่ทุกคนทำการดูตั้งแต่นาทีแรกนะครับ เขาก็ทำการเล่าเนื้อเรื่องใหม่เลย ซึ่งถ้าผมทำการพูดไปมันก็จะเป็นการ spoil แล้วก็ทำให้เนื้อหาหลายๆอย่างเนี่ย มันก็ถูกเปิดเผยไปด้วยดังนั้น ผมพูดได้เท่านี้จริง ๆ นะครับ แต่ว่าอะถ้าทุกคนอยากจะรู้มากๆนะครับว่าตกลงแล้วเนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย ผมขอพูดสิ่งที่เคยพูดไปแล้วในการวิเคราะห์ตัวอย่างละกัน ว่าสิ่งที่ผมคาดเดาเนี่ยส่วนใหญ่ถูกนะครับ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ผิดเลยก็คือ การดำเนินเนื้อเรื่องของภาคนี้ ในตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าการดำเนินเนื้อเรื่องของภาคนี้จะเป็นการเล่าเรื่อง2ไทม์ไลน์ไปด้วยกัน โดยไทม์ไลน์แรกนะครับก็คือช่วงปี 1980 ไปเรื่อยๆ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงปัจจุบันทำการเล่าประสานไปพร้อมๆกัน แต่ความจริงไม่ใช่ครับ เนื้อเรื่องมันเป็นเส้นตรงมากกว่านั้นเยอะ ซึ่งมันก็ทำให้เราเข้าใจได้ง่ายด้วยแหละ อันนี้ก็ถือว่าดีไปอีกแบบหนึ่งคือถามว่ามีการเล่าย้อนไหม มันก็มีการเล่าย้อน แต่ว่าไม่เยอะครับ ทุกคนสามารถเชื่อมติดกันได้ง่ายมากๆ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวพูดไปมากกว่านี้ มันจะเป็นการ spoil เอานะ โอเคครับ ได้เวลาที่ผมจะมาทำการรีวิวแล้ว ก่อนอื่นผมก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่า นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆเท่านั้นนะ ดังนั้นมันอาจจะมีสิ่งที่ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยรู้สึกตะขิดตะขวงใจอยู่บ้าง ยังไงก็ทุกคนเนี่ยลองคอมเมนต์กันมาหน่อยละกันว่าผมพูดอะไรผิดไปนะครับ เพราะว่าผมก็ไปดูแค่ครั้งเดียวนะ อยากดูหลายครั้งอยู่แหละ แต่ว่าช่วงนี้งานมันเยอะนะครับ ถือว่าทุกคนเข้าใจตรงกันเนาะ เอาละครับ ถ้าเช่นนั้นผมจะมาให้คะแนนของหนังภาคนี้เลยละกัน โดยจะมีการแบ่งเป็น 2 กลุ่มเหมือนเดิมครับ นั่นคือกลุ่มที่ไม่ได้รู้จักเกมแฟรนไชส์นี้มาก่อน และก็กลุ่มที่เป็นแฟนคลับตัวยงของเกมนี้ และคะแนนที่ผมจะให้ก็คือ กลุ่มที่ไม่รู้จักแฟรนไชส์นี้ผมให้ 4 เต็ม 10 ครับ ส่วนกลุ่มที่เป็นแฟนคลับตัวยงของเกมนี้ ผมให้ 9 เต็ม 10 เลย เพราะว่าใช่ครับ หนังเรื่องนี้ไม่เหมาะกับใครก็ตามที่ไม่รู้จักแฟรนไชส์นี้เป็นอย่างยิ่ง มันถึงขนาดที่ว่าถ้าใครก็ตามที่เป็นแฟนคลับแฟรนไชส์นี้ แต่รู้จักเพียงแค่ผิวเผินเท่านั้น คนคนนั้นก็จะไม่สามารถเข้าใจ reference หรือว่าเนื้อหาบางอย่างที่ตัวหนังเนี่ยตั้งใจจะมอบให้ได้เลย เอาง่ายๆคือมันไม่อินนั่นแหละครับ ที่เป็นแบบนี้เนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาตั้งใจจะทำหนังเรื่องนี้เพื่อให้แฟนคลับของเขาโดยเฉพาะ มันถึงขนาดที่ว่ามันมีบทสัมภาษณ์ของคุณแอมมาแทมมี่นะครับผู้ที่เป็นผู้กำกับของหนังเรื่องนี้ ซึ่งอันนี้ผมหาหลักฐานชัดๆไม่ได้ เพราะว่ามันก็นานมาแล้วนะครับ แต่ถ้าที่ผมจำได้คร่าวๆเนี่ย เธอทำการบอกอย่างชัดเจนเลยว่า เธอไม่ได้สนใจนักวิจารณ์ ว่าพวกเขาเนี่ยจะวิจารณ์มายังไง เพราะว่าหนังเรื่องนี้เขาทำมาเพื่อตอบสนองแฟนคลับก็เท่านั้นเอง และยิ่งไปกว่านั้นหนังเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นหนังภาคต่ออีก ผมก็เลยอยากจะบอกว่าหนังเรื่องนี้มันไม่มีเหตุผลเพียงพอที่จะให้คนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้เลย ผมว่าไปดูหนังเรื่องอื่นที่อาจจะเข้ากับคุณได้มากกว่า มันน่าจะโอเคกับคุณมากกว่าด้วยซ้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซูโทเปียเนาะ หรือว่าใครอยากจะหลอนๆหน่อยก็มีข้างบ้านใช่ไหมล่ะ เพราะถ้าคุณหลงไปดูหนังเรื่องนี้เนี่ย นอกจากเนื้อเรื่องที่อาจจะยังไม่เข้าใจแล้วด้วยซ้ำนะครับ คุณก็จะไม่เข้าใจอีกหลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการอ้างอิงจากเกม ดีไซน์ที่มันมีความเหมือนกับเกมมากน้อยแค่ไหน ทำไมบอนนี่ถึงต้องหน้าแตกด้วย หรือแม้แต่ Easter egg ที่เขาทำการวางเอาไว้เนี่ย คุณก็อาจจะไม่รู้ และมันก็จะทำให้คุณเนี่ยดูหนังไม่สนุกไปเลย ดังนั้นอย่าเสียเวลาไปดูเลยดีกว่าครับสำหรับคนทั่วไปนะ ไปดูหนังเรื่องอื่นจะดีกว่า ต่อมาครับสำหรับแฟนคลับอย่างพวกเราเนี่ย ผมก็อยากจะให้คะแนนที่แบ่งกันเป็น 2 กลุ่มเหมือนกัน เหมือนกับที่ผมทำในภาคที่แล้ว แต่ว่าในภาคที่แล้วเนี่ยผมเอา section นี้ไปพูดสำหรับคนที่เป็นคนดูทั่วไปเนาะ แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยผมตัดบุคคลทั่วไปไปละ ดังนั้นผมขอ scope มาเล็กๆเท่านี้ละกันนะครับ โดยแบ่งเป็น 2 กลุ่มอย่างที่บอกไปก็คือ การดำเนินเนื้อเรื่องและก็ความน่ากลัวสำหรับการดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ยผมให้ 7 เต็ม 10 ส่วนความน่ากลัวเนี่ยผมให้ 5 เต็ม 10 ครับ ถามว่าทำไมผมถึงให้คะแนนการดำเนินเนื้อเรื่องเยอะกว่าภาคที่แล้ว เนื่องจากว่าอันนี้ตรงๆเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าภาคนี้สนุกกว่าภาคที่แล้ว เพราะว่าภาคที่แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่าเบื่อมาก มันคือเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่ไปทำงานในพื้นที่หนึ่ง5คืนนะครับ แล้วด้วยความที่มันมีตัวละครน้อย และเขาตั้งใจจะเล่าให้ครบ 5 คืนไปอีก มันก็เลยทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยมันยืดมาก แต่ว่าในภาคนี้เขาลงทุนมากขึ้น ต้องบอกว่าลงทุนมากขึ้นละกัน เพราะว่าผมไปหาข้อมูลมา คือภาคนี้เนี่ยเขาใช้งบอยู่ที่ประมาณ 36 ล้านนะครับ ซึ่งก็มากกว่าภาคที่แล้วไป 10 กว่าล้านเลยทำให้หลาย ๆ อย่างเนี่ยเขาสามารถจัดเต็มได้มากขึ้น เขาสามารถทำเนื้อหาให้มันกระชับมากขึ้น มีการลุ้นระทึกที่ทำออกมาได้ดีมาก ๆ และก็ในภาคนี้ตัวละครก็ปล่อยออกมาได้เยอะสมใจ ทั้งในด้านของตัวละครที่เป็นคน และก็ตัวละครที่เป็นหุ่น animatronic คือออกมาเยอะแบบสะใจมาก ๆทำให้การเล่าเนื้อเรื่องเนี่ยไม่จำเจ แต่ว่ามันมีส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกขัดใจครับกับหนังเรื่องนี้ นั่นคือเขาตั้งใจที่จะเล่าไม่จบในตัวหนังภาคนี้ อันนี้คือ spoil หรือเปล่านะ ขอขึ้นว่า spoil เล็กน้อยแล้วกันนะครับ เหตุผลที่ผมพูดแบบนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเขาตั้งใจจะสานต่อภาค 3 อยู่แล้ว คุณเคยรู้สึกถึงแบบว่าเวลาคุณดูซีรีส์หรือว่าดูหนังเนี่ย แล้วตอนจบคุณรู้สึกว่า เอ้ย มันตั้งใจไปภาคต่อแน่เลยว่ะ นั่นคือสิ่งที่หนัง FNAF 2 เป็นครับ เขาตั้งใจจะเอาเนื้อเรื่องช่วงหลังไปเล่าต่อในภาค 3 แล้วจะไปขมวดปมทุกอย่างที่ภาคนั้น มันเลยทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าเขาเล่าไม่สุด แล้วมันก็เลยขัดใจเล็กน้อยนะครับ แล้วมันก็จะมีบางส่วนที่เขาตีต่างไปเองว่า คนดูอย่างเราๆเนี่ยรู้เรื่องแล้วอ๋ออยากจะพูดเหลือเกินคือมัน spoil หรือเปล่านะ ขอติ๊กอีกรอบนึงว่าเป็นการ spoil นะ ประเด็นคือผมทำการคาดเดาในตัวอย่างไปแล้ว ผมสามารถพูดได้นิดนึง ก็คือ Dream Theory นะครับที่ไมค์เนี่ยเคยทำในตัวเกมภาคแรก แต่ว่าวาเนซ่าเนี่ยจู่ๆเธอก็ทำเฉยเลย โดยที่เธอเนี่ยไม่ได้รู้มาก่อนว่าวิธีจะเข้าไปในความฝันเนี่ยต้องทำยังไง เธอไม่แม้แต่จะถามไมค์ด้วยซ้ำนะครับ จู่ๆเธอก็ทำแบบปึ้งเลยหลับเลยเฉย งง อันเนี้ยคือผมอะรู้อยู่แล้วว่ามันต้องทำยังไง แต่ตัวหนังไม่บอกนะครับทำให้บางคนเนี่ยก็อาจจะงงได้ในช่วงหนึ่ง แต่ผมมั่นใจว่าหลายๆคนทำการบ้านมาแล้วล่ะ ก็น่าจะเข้าใจไม่ยากหรอกใช่ไหม ใช่ไหม แต่ส่วนที่ผมชอบมันก็มีนะ แล้วก็เยอะด้วย อย่างแรกก็คือ Easter Egg ครับ หนังเรื่องนี้มี Easter Egg เยอะมาก เยอะจนแบบสามารถ เฮ้ย อันนี้คือ เฮ้ย อันนั้นคือนะครับ มันมี Easter Egg ที่แบบมาแค่เสี้ยววิเท่านั้นนะครับ ถ้าคนดูไม่ทันเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร หรือบางคนก็อาจจะคิดว่าตาฝาดก็ได้ แต่ความจริงแล้วมันคือ Easter Egg ที่แบบมีเพียงแค่แฟนคลับ FNAF เท่านั้นที่จะรู้อ่ะ คนดูทั่วไปเห็นก็แบบเอ้ย กูตาฝาดปะวะ อะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างที่ผมชอบไม่แพ้กันเลยครับ ก็คือการเปลี่ยนบทบาทของตัวละครตัวหนึ่งให้พลิกแบบจากหน้ามือเป็นหลังมือไปเลยครับ ซึ่งผมอะคิดว่ามันน่าสนใจดี ยิ่งการ jump scare หรือว่าการไล่ล่าของตัวละครตัวนั้นเนี่ย ผมคิดว่าเขาพลิกแพลงได้ส่วนตัวนะผมชอบมากๆ มันเข้ากับหนังผีได้ดีเลยแหละครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างสุดท้ายก็คือความโหด ผมคิดว่าภาคนี้เนี่ยเขาทำให้โหดกว่าภาคที่แล้วอยู่พอสมควรนะ แบบบางฉากเราก็เห็นว่ามันโหดมากๆอ่ะ แต่ว่าเขาตั้งใจจะให้เห็นแค่นิดเดียว หรือว่าตั้งใจจะให้ไม่เห็นแต่ว่าให้เรารู้สึกว่ามันน่าจะโหดมากๆแน่เลยอะไรอย่างนั้นนะครับ ซึ่งผมเห็นแล้วก็เจ๋งดีนะครับ ผมไม่คิดว่าเขาจะกล้าทำแต่ว่าเขาก็กล้าทำกล้าลองดู เพราะนี่คือสิ่งที่แฟนคลับ FNAF ต้องการมานานมากๆครับ คือ ความเลือดสาดนะครับผมก็ไม่รู้ว่าแฟนคลับ FNAF เขาชอบเลือดสาดไปเพราะอะไรนะครับแต่ว่าได้เห็นแบบนี้ก็เหมือนแบบได้รับอรรถรสอีกแบบหนึ่งซึ่งก็ถือว่าเจ๋งดีแต่สำหรับผมนะผมคิดว่าในภาคนี้สิ่งที่อ่อนมากๆเนี่ยมันก็มีอยู่อย่างหนึ่งที่ผมสามารถสัมผัสได้เลยแบบชัดๆนะครับนั่นคือความหลอนและก็ความน่ากลัวของหนังเรื่องนี้ถึงแม้ว่าภาคนี้เนี่ยมันจะมีการ jump scare ที่บ่อยแล้วก็อย่างที่บอกครับฉากไล่ล่าเนี่ยก็น่าสนใจดีแต่มันกลับไม่ทำให้ผมรู้สึกตกใจหรือว่าสะดุ้งเลยแม้แต่น้อยแบบไม่ตกใจเลยแหละครับผมว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยมันก็น่าจะมาจากเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะมาคือมันไม่ใช่ว่าผมเก่งหรือว่าอะไรนะครับแต่ว่าตัวฉากเนี่ยมันบอกอยู่แล้วว่ามันจะมาแบบเดี๋ยวสักพักมาแน่ๆอะไรอย่างนั้นอ่ะแล้วเราก็เตรียมใจไว้แล้วพอมาจริงๆเราก็เลยไม่ได้ตกใจขนาดนั้นมันเป็นฉากลุ้นที่ดูเชยมากๆครับในปี 2025 นี้ผมก็เลยให้มากกว่า 5 เนี่ยไม่ได้แล้วนะครับความหลอนให้ได้เท่านี้จริงๆถ้าถามว่ามันว้าวไหมฉาก jump scare เนี่ยมันว้าวนะบางฉากก็เป็น Easter egg ด้วยแต่ว่ามันไม่หลอนเลยจะให้ทำไงอ่ะใช่ไหมแล้วก็อย่างสุดท้ายที่ผมจะมาพูดถึงครับนั่นคือบทวิจารณ์นะครับที่ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะเห็นแล้วแต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่เห็นผมขอโชว์ให้ทุกคนได้ดูแล้วกันในตอนนี้เนี่ยบทวิจารณ์ออกไปในทิศทางที่แย่ซึ่งก็ตามนั้นอยู่แล้วครับหลายๆคนน่าจะคาดเดาไปแล้วแต่มันหนักมากๆครับอย่าง Rotten Tomato ให้ 13% และเขาเนี่ยทำการบอกว่านี่น่าจะเป็นหนังที่ทำมาจากเกมที่มีรีวิวแย่ที่สุดในทั้งหมดแล้วนะครับแต่ในทางกลับกันคนดูเนี่ยให้อยู่ที่ 88% เลยนะก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับอย่างที่ผมบอกไปหนังเรื่องนี้ไม่ได้ทำให้กับนักวิจารณ์ได้ดูเขาทำให้กับแฟนคลับซึ่งก็ตามนั้นครับผลมันดูต่างอย่างเห็นได้ชัดบางเจ้าเนี่ยถึงขนาดบอกว่านี่คือหนังที่ลบหลู่แฟนดอมของ FNAF มากๆแต่มันจะลบหลู่ได้ไงก็เราชอบอ่ะใช่ไหมนะครับมันปัญหามันมีเท่านี้เลยปัญหาน่าจะอยู่ที่คุณมากกว่าที่คุณไม่รู้เรื่อง FNAF แล้วคุณมาวิจารณ์ FNAF แบบนี้ใช่ไหม โทษทีครับโมโหไปหน่อยส่วน IMDb ครับให้ 5.9 เต็ม 10 อันนี้ก็เป็นมาตรฐานของหนังผีทั่วไปหนังผีจะให้อยู่ที่ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับผมว่า IMDb มีรสนิยมนะจริงๆนะครับดังนั้นอันนี้ผมต้องบอกทุกคนครับว่าอย่าไปดูเสียงวิจารณ์เลยใครที่เป็นแฟนคลับ FNAF แนะนำให้ไปดูเป็นอย่างยิ่งเพราะอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยจะสามารถอยู่ได้ครบอาทิตย์หรือเปล่าอย่างมากที่สุดก็น่าจะเป็นอาทิตย์หนึ่งนะครับดังนั้นวันที่ผมทำการลงคลิปนี้ก็คือวันอาทิตย์แล้วนะครับใครก็ตามที่หยุดเรียนหรือว่าว่างงานอะไรก็ได้นะครับไปดูนะถือว่าผมขอละกันเผื่อไว้ในตอนที่หนังภาค 3 ได้วางฉายแล้วทางเมเจอร์หรือว่าทางค่ายอื่นเนี่ยเขาจะได้เอาหนังเรื่องนี้เข้ามาอีกและเราก็จะได้ดูหนังเรื่องนี้อีกไม่ต้องรอให้แบบว่าลงแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอะไรก็ตามแต่นะครับเผลอๆถ้าเราไปดูกันเยอะๆนะครับเขาอาจจะเอาป๊อปคอร์นมาขายก็ได้เพราะว่าภาคนี้เนี่ยป๊อปคอร์นสวยทุกอัน แต่ทางเมเจอร์แล้วก็ค่ายอื่นเขาไม่เอามาให้ อันนี้เสียดายมาก คือกำเงินไว้แล้วอ่ะอยากซื้อมากแต่ไม่มีให้นะครับ ส่วนในด้านของรายได้ในตอนนี้ยังไม่ได้มีการเปิดเผยอย่างชัดเจน เท่าที่ผมเห็นคร่าวๆเนี่ยเขาบอกว่าวันแรกรายได้ในประเทศเขานะครับก็คือสหรัฐอเมริกาเนี่ยอยู่ที่ 7 ล้าน ซึ่งต่ำกว่าภาคแรกก็คือ 10 ล้านนะครับ ในจุดนี้หลายๆคนคาดเดากันว่าหนังมันไปชนกับหนังอีกหลายเรื่อง ทั้งซูโทเปียเอยนะครับ ทั้งอวตารเอยแล้วก็หนังเรื่องนี้เนี่ยดันไม่ฉายในช่วงฮาโลวีน มันก็เลยทำให้ผู้คนเนี่ยไม่ค่อยไปดูสักเท่าไหร่ แต่หลายๆคนก็คาดเดาว่าหนังเรื่องนี้ก็คงจะกวาดรายได้ได้เยอะอยู่ เหมือนกับภาคแรกนั่นแหละครับ ก็คงต้องรอดูกันต่อไป และสำหรับการรีวิวครั้งนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ ผมพยายามหลีกเลี่ยง spoil ให้ได้มากที่สุดแล้ว แต่ว่าไม่ต้องห่วงไปสำหรับใครก็ตามที่ดูไปแล้วนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาพูดถึงทฤษฎีและความเป็นไปได้ของหนังภาคต่อไปกัน ยังไงก็อดใจรอกันนิดนึงนะครับ แล้วก็ตบท้าย หากใครก็ตามที่อยากจะดูหนัง FNAF แต่ไม่รู้ว่าจะไปดูโรงไหนดี ผมแนะนำ Major Cineplex ละกันนะครับ ไม่ใช่อะไรมันใกล้บ้านดี และโรงหนังมันก็ดีด้วย ผมก็เลยอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ดูกัน ก็ไปดูกันได้นะครับ ก่อนที่หนังเรื่องนี้จะออกโรงไปซะก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมคุยกับผมไม่รู้เรื่องนะ ในตอนที่ผมทำทฤษฎีแล้วอะใช่ไหมไปดูซะนะครับ เอาละครับ ก็น่าจะประมาณนี้ละกัน เอาไว้เราเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับผม